อ่ะดูก่อนครับดูก่อนครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับพระสวยๆงั้นเลยพี่
อ่ะลองดูไม่แพง
หัวย้อยหลวงพ่อกลวยโอ้โห สวยพี่อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้เอาไป เอาไปสามหมื่นพอ เอาไปสามหมื่นพอ ชอบลองต่อดู
สามหมื่นนะเดี๋ยวขอดู
ชอบลองต่อดู ต่อได้ต่อได้เฮียผมเนี่ยใจดีที่สุดแล้วต่อมากต่อน้อยไม่ว่ากันนะเผื่อถูกใจเผื่อชอบ เผื่อไปสามหมื่นอ่ะ ไหวเท่าไหร่ก็ลองต่อเลย
สามร้อยได้ไหม สามร้อยได้ไหม
พี่เติร์ดไว้สามหมื่นนะน้องน้องต่อมาสามร้อย โอ้โห เล่นพับเป็นไหมเนี่ย
ก็พอได้อยู่ครับ
โอ้โห เปิดสามหมื่นต่อสามร้อย โอ้โหต่อปลามากเลย พี่ว่าเราน่าจะเลิกเล่นพาดีกว่าต่อน่าเกลียดมากเลยน้อง
เอาเฮียเมื่อกี้ไหนบอกว่า
เนี่ยตามเนี่ยน้อง ต่อน่าเกลียดเกิน
โอ้โห ไหนบอกว่าต่อได้
มันก็ต่อได้แต่มันไม่ได้น่าเกลียดขนาดนี้
ต่อได้ ไม่ใช่พอต่อแล้วก็อารมณ์เสียเจอประจำเลยสนามพระเนี่ย
โอ้โหก็น้องต่อน่าเกลียดเกินอ่ะ
แล้วเอาแล้วเฮียบอกว่าใจดีต่อได้อ่ะ
โอ้โหแบบนี้เฮียก็ไม่ไหวเหมือนกันไปไม่เป็นไรอะน้องไป
โอ้ เอาโอเคครับ
ลองไปตัวที่อื่นแล้วกัน